สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เรากำลังล่องเรือเลาะกลับมา เพื่อกลับเข้าท่าวัดมหาบุตรนะคะ แต่ก่อนจะกลับเข้าท่าวัดมหาบุตรนี้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางคลองแสนแสบเพื่อชมวิวบ้านกลางน้ำกับบ้านเรือนทรงไทยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็นชุมชนกลางน้ำที่แบ่งคลองออกเป็นสองฝั่ง ซึ่งฝั่งทางขวาเนี่ยจะเป็นคลองประเวศบุรีรมย์ ฝั่งทางซ้ายก็เป็นคลองแสนแสบ คลองทั้งสองฝั่งนี้เป็นคลองขุดขึ้นมานะคะ เพื่อนำพาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ไหลลงสู่แม่น้ำบางปะกง ทางคลองแสนแสบเนี่ยจะระยะทางยาวกว่า เพราะจะไหลผ่านไปสู่ทางมีนบุรีนะคะ ปล่องไฟข้างหน้านี่ก็จะเป็นปล่องไฟของโรงสีข้าวเดิมนะคะ และนี่ก็เป็นทิวทัศน์ของชุมชนบ้านกลางน้ำนะคะ อาจจะเป็นชุมชนลับอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทางซ้ายเรานี้จะเป็นบ้านเรือนทรงไทยนะคะ ซึ่งจะยังมีความแตกต่างของทั้งสองฝั่งคลอง ที่ยังให้เราเห็นได้ว่ายังมีบรรยากาศความเป็นธรรมชาติและความเป็นไทยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับเรือเพื่อกลับเข้าสู่ท่าวัดมหาบุตร ก็จะจบสำหรับทริปของทริปล่องเรือสั้นๆ จากท่าวัดมหาบุตร ล่องไปวัดใต้ แล้วก็ล่องกลับมาชมบ้านทรงไทยกับชุมชนกลางน้ำแห่งนี้นะคะ วันนี้ก็โชคดีที่มีเพื่อน ต้องเรียกว่าเพื่อนนักท่องเที่ยวต่างถิ่นมาไหว้ย่านาคนะคะ จากลำลูกกา ได้ยินเราต่อรองเรือกับลุงว่าสองคนไปไหม เพราะปกติลุงจะนำพา3คนนะคะ ก็คนละ 40 บาทเท่านั้น เขาก็เลยบอกว่างั้นขอเขาไปด้วยได้ไหม เขามีอีก2คนก็รวมเป็น4คน เราก็เลยได้นั่งเรือมาด้วยกัน เขาก็บอกเขาไม่เคยชมเลย มาเที่ยวอย่างนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ก็สำหรับทริปของวันนี้ และคลิปนี้ก็ขอจบวิวทิวทัศน์อันนี้สั้นๆเท่านี้ สวัสดีค่ะ